สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องดูบอลพูดกันเรื่องวันนี้เลยนะครับวันนี้วันที่สองวันเสาร์ที่สองเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกเทศกาลดนตรีที่สวนตุงครับดอกไม้งามเชียงรายดอกไม้งามที่เทศบาลนครของเชียงรายเขาจัด ทุกวันเสาร์จากวันนี้ไปเลยนะครับมันก็จะประมาณอีกเสาร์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 จนไปถึงเสาร์ที่สิบสี่อะไรทันไอสิบสี่กุมภาไอถึงสิบสี่กุมภาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องไอ้ไอ้ไอ้ดนตรีแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็อยากให้เพื่อนๆลองลองไปดูทุกเสาร์เลยนะครับจะมีดนตรีที่ดังๆมาเล่นดูฟรีครับแต่ว่า ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องมีล้างมือใส่แมสแล้วก็อะไรแล้วก็เก้าอี้เราจะไม่ได้นั่งกันแบบเก่าเราจะนั่งห่างๆๆแล้วทำเป็นล็อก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 ไว้รับรองครับไม่ต้องเรื่องกลัวเรื่องโควิดครับเชียงรายไม่มีโควิดครับณนาทีนี้กลับมาที่เรื่องฟุตบอลครับวันที่ห้าครับวันที่ห้ารู้สึกจะเป็นวันอังคารนะถ้าจำไม่ผิดวันอังคารที่ห้าเนี่ย เราจะเปิดบ้านเจอกับทีมเจ๊มาดามแป้งครับซึ่งทีมมาดามแป้งเนี่ยก็ตอนนี้ได้อันดับสองแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาทำฟอร์มหล่นและก็ถล่มทลายครับออกไปเยือนสมุทรปราการยิงได้ทั้งสามลูกแต่ดันแพ้ หกต่อสามครับ ซึ่งหลังเกมก็มีแต่คนมาวิเคราะห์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 กันแล้วก็วิเคราะห์กันหมดแล้วครับพวกโค้ชเล็กโค้ชใหญ่โค้ชอะไรก็วิเคราะห์ มีคนถามผมว่าพี่แบงค์พี่แบงค์คิดยังไงว่าท้่าเรือก็แพ้เขาบอกก็แพ้เนี่ยมึงบุกเข้าไปแล้วยิงไม่ได้ก็จบ ไอ้นั้นนานๆถึงจะบุกทีบุกไปแล้วยิงได้มันก็ชนะทีมไหนก็เล่นแบบนี้กันทั้งหมดแหละครับโดยเฉพาะเวลาเล่นกับทีมใหญ่ทีมเล็กเนี่ยต้องใช้ วินัยในเกมรับ ความพร้อมของระบบและก็วินัยในการเล่นเป็นทีม การโต้กลับเร็วก็จะมีอยู่สองแบบก็คือทิ้งหน้าไว้ตัวหรือว่าทิ้งหน้าไว้สองตัวโดยใช้หน้าเนี่ยอาจจะถ่างกันไปยืนเขาไม่ยืนตรงกลางกันนะกับกองหน้าเนี่ยนะถ้าทิ้งไว้ตัวเดียวหรือสองตัวเนี่ยเขายืนริมเส้นสองฝั่งเนี่ยเพื่อที่จะดึงกองหลังที่เขาจะต้องยืนทีนี้เวลาเขาบุกเต็มที่เขาจะภาวะพะวงแล้วพอกองหลังเขาถูกถ่างออกไปเนี่ยนะเรื่องมันใหญ่กว่าเดิม มาตอนนี้จะถามว่าเรามีโอกาสจะชนะท้่าเรือในบ้านไหมครับมีครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่าเอาเกมที่เล่นกับสุโขทัยมาตีราคานะครับว่าเป็นยังไงเพราะผมบอกได้เลยว่าเกมนั้นนักเตะไม่มีความฟิตครับ เพื่อนบอกเอ้า พูดเล่นพูดจริงอ่ะพูดจริง อยู่ที่ห้องตอนนี้กักตัวสิบสี่วันอ่ะ มันไม่มีปัญญามานั่งซ้อมหรือว่าไอ้วิ่ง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 อะไรครับมันเบื่อ ต้องอยู่ในห้องทั้งวันคนมันเบื่อแล้วไอ้แรงจูงใจที่จะออกกำลังกายหรือรักษาสภาพความฟิตเนี่ย น้อยคนครับน้อยคนที่จะทำได้ ผมก็ยังหวังว่าระบบเราจะดีขึ้นโดยเฉพาะชินภัทรลีอ้อ ถ้าจำไม่ผิดนะชินภัทรลีอ้อเบอร์สามสิบหกจากที่เคยเล่นเขาเรียกว่าตำแหน่งสารพัดประโยชน์อะแบ็คขวาก็เล่นได้เซนเตอร์ก็เล่นได้อะไรก็ได้เขาจะมาแทนพี่ใดครับแล้ววันนี้ วันที่สุโขทัยเตะ ชินภัทรลีออลงมาแทนตำแหน่งของลียองแลแล้วชินภัทรลีออเนี่ยกลายเป็นคนที่กองกลางตัดเกมที่พยายามเติมเกมขึ้นไปโดยที่ให้พิธิวัฒน์เนี่ยยืนหลังอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงเนี้ยผมดูแล้วเกมเออเล่นกันได้ครับ แต่นี้ก็ยังเหลือจังหวะอีกเล็กๆน้อยๆที่จะให้เข้าขากันเพราะว่าขาดความต่อเนื่องจาก เอ ซี แอล มาแต่ยังไงยังไงผมก็ยังดูว่า เราไม่น่าแพ้ทีมมาดามแป้งแต่ถ้าโชคเข้าข้างเรา แบบที่เล่นกับสุโขทัยได้ก็เจ๋งเลยครับ ซึ่งโดยลึกๆผมก็ยังมั่นใจว่าเรามีโอกาสที่จะ เก็บสามแต้มได้ในบ้านก็เลยอยากจะชวนเพื่อนไปดูกันครับ สิงห์เชียงรายไฟติ้งนักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจแฟนบอล สำคัญที่สุดก็คือต้องชนะ ชื่อเสียงของจังหวัดมาก่อนครับ ชื่อเสียงของสโมสรรองลงมาชื่อเสียงของแฟนบอลและนักบอลตามมาทีหลังครับ ถ้าทุกอย่างชนะปุ๊บทุกอย่างมาเองครับรายได้ชื่อเสียงมีหมดผลประโยชน์เพียบ เพื่อนๆครับ ใครไปดูที่สนามได้ไปดูนะครับแมตช์นี้นั่งได้ตั้ง หกพัน คน ตอนนี้ยังมีบัตรเหลืออยู่อีกตั้ง ห้าพัน กว่าใบ เพราะทุกคนก็กลัวเรื่องโควิดแต่มาตรการโควิดเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนี่ในสนามถือว่าใช้ได้เลยนะครับลองไปดูคลิปของผมทุกคลิปก่อนเข้าไปก็ต้องมา ตรวจวัดอุณหภูมิเสร็จติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นี่เราหยิบมาติดกันเองเลยครับเสร็จแล้วก็ล้างมือแล้วเข้าสนามใส่แมสกันอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วสนามเนี่ยมันที่เว้นที่ที่เว้นที่นะครับระยะห่างมีหมดเลย สำหรับผมเนี่ยไม่น่ากลัวครับ ถ้ากลัวคือกลัวคนอื่นๆมันติดเชื้อบ้าจากผมมากกว่า แล้วเจอกันที่สนามครับ สิงห์เชียงรายไฟติ้งเจอกันครับ มาดามแป้งขอสามแต้มนะ